9 สิ่ง ถ้ายิ่งเข้าใจ ทุกข์จะน้อยลง 1. มีเท่ากันทุกคนคือเวลา ใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด 2. ตายแน่นอน อย่าไปอิจฉาหรือสาปแช่งใคร ยังไงเขาก็ตาย เราก็ตายเช่นกัน 3. ถ้าไม่พอใจในตัวเอง มีเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุข 4. ความไม่มีไม่ทุกข์เท่าความอยากมี 5. จะไม่เหนื่อยถ้าเป็นตัวเอง จะโคตรเหนื่อยถ้าพยายามเป็นเหมือนคนอื่น 6. อย่าบังคับใคร เพราะใครก็บังคับเราไม่ได้เช่นกัน สุดท้ายเรามีทางเดินของตัวเอง 7. ผลกรรมไม่ได้เกิดจากการจองเวรจองกรรม เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวกรรมจะทำงานเอง 8. ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง ใครวางได้คนนั้นก็สุขก่อน และ 9. ชีวิตที่ดีที่สุด คือชีวิตที่เป็นแบบของตัวเอง ไม่เปรียบเทียบ ไม่อิจฉา ปล่อยวางอดีต เลิกคาดหวังอนาคต ทำวันนี้ให้เต็มที่ และดีที่สุดก็พอ